สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้วันที่สิบห้าครับ เปิดงานใหม่ งานเดียวครับ กับคนขับคนใหม่อีกละ <laughs> โอ้ขยันเปลี่ยนจริงเลยอะ ทำงานชั่วโมงครับ อันนี้ขุดลอกไปฝั่งนู้นเลยครับ โยนดินไปแล้วก็เกลี่ยดินไปข้างบน ลงไปด้านล่าง สงกรานต์ก็เที่ยวกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลือแต่ทำงานต่อไป ใช้หนี้ครับ ใช้หนี้รถ มีงวดก็ต้องเร่งทำรีบทำครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะหน้าฝนละ ใครไม่มีงวดก็หยุดยาวๆไปเลยครับ หยุดไปถึงนู่นแหละ ยี่สิบไปเลย แต่เรามีงวดครับ ก็เลยต้อง ขยันออกหน่อย เอาเงินเก็บใช้งวดช่วงหน้าฝนครับ กินไว้กินไว้ใช้ไปด้วย ใครไม่มีงวดก็สบายหน่อยครับ ใครที่มีเงินเยอะๆซื้อ รถออกมาสดแบบไม่มีงวด ก็ไม่เดือดร้อนครับ เรามีงวดก็เลยต้อง เดือดร้อนหน่อย ขยันหน่อยครับ งานอะไรก็ทำ ตามที่เขาสั่ง ถ้าไม่สั่งก็ไม่ทำครับ <laughs> อันนี้แรงมากเลยครับ โซนอำเภอบ้านกรวด ไม่มีน้ำด้วย ตรงนี้จะเป็นคลองเก่านะ อันนี้คลองเก่าครับ มันตื้นเขินหมดแล้ว ไม่มีน้ำเลยครับ เขาก็เลย ขุดลอก อ้อม อ่าพื้นที่ของเขาครับ เพื่อกักเก็บน้ำ ได้เอาไว้ใช้ครับ ในยามจำเป็น เพราะว่าทุกวันนี้เขาจะออกมาอยู่ตามไร่ตามนาหมดแล้วครับ ตามบ้านมันร้อนอากาศมันร้อนมันอึดอัดแออัด ก็ออกมาทำการเกษตรพอเพียงครับ ทฤษฎีใหม่ของในหลวงของเรา ประมาณนี้ ก็เลยจ้างแมคโครมาครับทำชั่วโมง ใครไม่มีเงินจ้างก็ขุดเอาเองครับ วันละเล็กวันละน้อยไปครับ นี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงการ การทำการเกษตรไม่ใช่ลงทุนน้อยๆนะ ใครบอกว่าลงทุน น้อยๆไม่ใช่เลยครับ มาครั้งแรกนี่ อ่านั่นแหละ หลักแสนครับ ใครที่มาจับทำการเกษตร ที่ยังไม่มีอะไรเลยครับ เป็นเป็นทุ่งนาอะไรยังไม่มีสระไม่มีอะไร ลงทุนเป็นแสนนะ ไม่ใช่บาทสองบาทครับ แล้วลงทุนเสร็จไม่รู้ว่ามันจะได้ผลประโยชน์ที่ทำหรือเปล่า ทำแล้วมันเกิดผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ครับ ต้องมาศึกษากันอีกเยอะ บางคนก็เอาเงินมาทิ้งกับการเกษตรก็มีเยอะแยะครับ กลับไปทำงานเหมือนเดิม ตอนแรกคิดจะทำแต่ไม่ประสบความสำเร็จครับ ถ้าใครจะทำก็ตั้งใจครับ ถ้าตั้งใจก็ประสบความสำเร็จ ถ้าไม่ตั้งใจก็ เอาเงินมาทิ้งไว้เฉยๆนะ คนที่ได้ตังค์ก็คือ นี่แหละ แมคโคร ก็ทำตามที่เขาสั่ง เขาสั่งให้ทำยังไงเราก็ทำแบบนั้นครับ เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำแบบไหน จะให้เลี้ยงปลา หรือว่าจะให้น้ำไปทางไหน ขุดสระแบบไหนเราไม่รู้ ในการทำของเขานะ ก็คือเราเขาบอกมาให้ขุดแบบนี้ ชักแบบนี้ไปแบบนี้ นี่แหละ คือคืออาชีพของคนขับแมคโคร หรืออาชีพของแมคโครครับ ต้องทำตามใบสั่งเท่านั้น ใครที่กลับจากเที่ยวสงกรานต์ก็ให้ปลอดภัยครับ เราก็เริ่มทำงานแล้วครับ กลับไปก็ เออ น่าจะไปทำงานเหมือนเดิมแหละ <laughs> กลับมาเพื่อใช้ตังค์ครับ เที่ยวใช้ตังค์กลับไปก็ทำงานเหมือนเดิม บางทีก็ขายข้าว อ่า เอาเงินไปเติมน้ำมันกลับไปทำงานครับ พ่อแม่ก็เดือดร้อนอีก <laughs> โอ้ย ชีวิต ต้องวางแผนดีๆนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับ เราก็ยังทำงานเหมือนเดิม ลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูครับ การทำงานของเราครับ อย่าขี้เกียจใครมีรถรักษารถไว้ดีๆ อย่าให้เขายึดไปครับ อะไรก็ทำไป ได้เล็กได้น้อยสะสมไปครับ คุณอย่าไปเลือกงานที่ใหญ่ๆ งานเล็กๆคุณก็ทำไปครับ ใครที่เล่นใหม่ๆเหมือนเราเนี่ย ขอให้โชคดี อันนี้มาบ่นให้ฟังเฉยๆครับ เราทำงานแล้ว สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ